ไงครับ คลิปนี้มีแจกรหัสดอนลอเรนโซท้ายคลิปนะ โฮล่าพี่ชายแล้วคลิปนี้กูเจอโปร ดูแม่งเจอโปรแล้วแม่งดูมันโปรเนียนนะ ดูดูไอ้เฮียนี่ไอ้เฮียนี่มี091ไอ้ยผมโทรได้ไหมนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวผมโทรแป๊บนึง
คนไทยอ่ะ มันโทรได้นะโทรข้ามประเทศ
ไอ้สัตว์มึงโดนกูแน่ โทรไปแล้วโทรไปแล้วเนี่ย
กรุณาตรวจสอบหมายเลขอีกครั้ง
โอ้ยเฮียกันนะ แม่งร้องเย่ my Wi-Fi my Wi-Fi เฮียเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าไอ้เฮียนี่มันโปร แม่งโปรเนียนไอ้เหี้ยแม่งโปรแล้วแม่งบอกกู Wi-Fi กากพ่อมึงไงไอ้เหี้ยแล้วแม่งบอกแล้วว่ามันใช้ปาจิระนี่ แม่งขาต้องข้ออ้าง
บาจิระบ้าเป้ากัน
มันเนียน เออเดี๋ยวมันว่ามาบอล โอ้ยโอ้ยนี่นี่นี่โปรไหมโปรไหมอันนี้โปรไหมอันเนี้ย เออ
อ๋อหายหายหาย
เออ
โอ้ยเหี้ยของจริง
นี่นี่โปรไหมนี่โปรไหมแบบนี้โปรไหมแบบนี้
ของจริงของจริง
เออ เดี๋ยวมันลองเย่ไหม Wi-Fi อีกไหมเดี๋ยวมันติดตามตัวมันติดตามตัวไอ้มันติดตามตัว
โอ้ยโอ้ย
ติดตามตัว
เชียร์มาว่ะ
เอา monster ดีดีดี ไอ้ควายนี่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 เป็นไงเป็นไงมัน warp ด้วยมัน warp ด้วย
เดี๋ยวเราดักเลยนี่มันช่วยรู้อ่ะ
โอ้ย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 มัน
อ๋อ
warp มัน warp โอ้ยโอ้ยโอ้ย่โอ้ยมันเอาสุดอ่ะมันเอาสุดมันเอา
นี
เฮ้ยดีดี
เป็นพวกฟ้องพวกฟ้องไปนะ
ไปไปพี่เอาพี่เอา
นี่เคยทำ
เอาพี่หัวอะไร โอ้ยโอ้ยมัน warp มัน warp โอ้ย
เองขึ้นไปเลยเองขึ้นไปเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่มันขึ้นไม่ได้หรอกมันโผ
โอ้ยไม่ทัน มีชนแม่งปวดแม่งขาดอ่ะ
ชนชนเลยชนเลยไอ้เหี้ยชนะโปรไอ้ควาย
โอ้ไม่ถึงมา
เฮ้ยเข้าพี่เข้าเข้าเข้าเชื่อผมดิโอ้ยไอ้เหี้ยบอทแม่งมาเก็บทันไอ้เหี้ย
ผมรอดดาวอ่ะ
งงไรเอองงไรเอองงดีเหี้ยงงโปรมันได้แค่นี้อ้า โอ้ยเทพเจ้าลงสนามไอ้เหี้ย แล้วกูจะรั่วกับมันจริงๆเลย เออเดี๋ยวปัญหาข้อแก้ตัวอะไรอีกแล้วมันก็แบบสะบัดด้วยคำว่า fuck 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 มันเป็นบ้าไอ้เหี้ยเนี่ย
นี่
สวยสวยสวยดีเลี้ยงหลบเลี้ยงหลบร้องหนีร้องหนีเอ้ย
จับบอลเลยอาจจะได้ตีก็ได้ ออกไม่เราได้ตีเฉยเลย
โอ้โหพี่โทษโทษโทษไอ้บาทมันรู้ไอ้บาทนี่มันรู้
ทำไมเพื่อนเดี๋ยวเราควรตีเลยนะถ้ามันยิงไม่เข้าอ่ะนะ
มันยิงโบ้มันยิงโบ้
โอเค มันวัวโชคดีโชคดีที่มันวัวเองขึ้นไปเลย นี่มันมองหน้ามันมองมันเจ็ดแค้นจัดอ่ะเดี๋ยวไม่โชคเดี๋ยวเลี้ยงเนี่ยเรามันกระดูกหักโอ้ยบอลมันไปเอง
โอ้ยชิบหายแล้วศูนย์ศูนย์ศูนย์
แม่งบอลมันไปเองเมื่อกี้ อะไรมึงอะไรมึงอะไร อะไรมึงอะไร
อะไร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  เฮ้ยเดี๋ยวมันว้าวบอลเลยเดี๋ยวมันว้าวบอลเลย
สแปมเลย
มันไม่เอามันไม่เอา
นี่เราด้วยนะระยะไปชิดมันใช้แน่นอนระยะไปชิด
ติ๊งตองติ๊งตองโอ้ยโอ้ยโอ้ยสไลด์อย่างไกลอ่ะ
แต่ไกลๆมันไม่ใช้
เอาไอ้ควายไอ้ควายเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันมามันมาโอ้ยโอ้ยมันติดตามตัวมันติดตามตัวผมมันติดตามตัวผมมันพูดผี มันพูดผี โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย
เหี้ยมันเป็นพูดผี
มันไม่ใช้หรอ
โอ้ยดูดูติดตามตัวมันพูดผีมันพูดผีผีดูมันดีดูมันดีดูมันดีมันพูดดี
โอ้ยเหี้ย โอ้มันบัตรกีฬาใช่ไหม
ไอ้เหี้ยไอ้โปขอบอลโปขอบอลไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้อะไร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 เฮ้ยเฮ้ยมันจะตามมันจะตามมันจะตามผมมันจะตามผมเฮ้ย
โอ้ยเอาโม่โม่
โอ้ยโบไอ้โบอะไรติดตามตัวเองได้แค่เนี้ย
แค่ได้ยืนร้องอยู่ยืนร้องอยู่
อ๋อเป็นหมาเลยเป็นหมาเลย ไอ้โปหายได้โปออกแล้ว
โอเคขนาดโปรยังแพ้
โดนแบนแล้วแหละดูทรงมันใช้โปรจากโปรเนียนมันไม่เนียนแล้วมันติดตามตัวยันชีวิตเลย
แล้ว
<laughs> เออไม่เนียนแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวก็ ติดตามตัวรัวๆ
เออ และคลิปทั้งหมดก็มีแต่เพียงเท่านี้ ต้องขออภัยที่ลงคลิปช้า พอดีผมไม่ค่อยว่างตัดคลิป สำหรับแฟนคลับไอเดนรอคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมลงให้ ส่วนรหัสกดคลิกให้ทันนะครับ 3 2 1 สุขสันต์วัน April Fool Day อ่ะล้อเล่นมาจริงๆละ 3 2 1 ใครได้เมนไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ เจอกันเด้อ